สบายดีพี่น้องกับสบายดีแลัวสวัสดี FC เอฟซีเอสุขสุขคนเด้อทุกคนพ,พอๆกันแกเคอเก่าคือเ,เดิมพี่น้องกับบ่าวตายบรรยากาศเามเศร้าตอนนี้ฮากับเข้ามาซื้อในพักทุกคนเลยเขามาซื้อในพักหรือว่าเข้ามาซื้อแก่นพักเนาะอยู่ตลาดนี่แหละตอนนี้เข้ามาหอดตลาดทุกคนน้องบิวก็มาขายเครื่องอยู่ตลาดน้ำแม่ทะอยู่ตลาดแหละพี่น้องเฮากะ อยู่เพื่อนคนเดียวพี่น้องมานีน้องชันติทถามเม่เป็นกะไปหามันแซงเนาะอยู่เพื่อนคนเดียวเลยว่าเอออยู่แบบว่างๆก็เลยสิมาซื้อแกนพักไปปลูกพี่น้องมาซื้อแกนพักมาซื้อหัวพักเนะาะแตนกนะสชได้อ่าพักแน่แน่แตน,น,นกะไปบ่งน้ำกันพี่น้องน้นนองบิวเห็นเห็ดเวียกอยู่ใส่เนาะน้องบิวไปเห็ดเวียกเดอ้อพี่น้องเดอ้อบานี้ น้องวีไปเห็ดเวียกันฮากะสิบุเห็นกับบางคนฝันก็ถามหาเนาะเอซีมันว่าหลานสาวไปใส่หลานสาวมาเห็ดเวียกอยู่ทางตลาดพี่น้องขา,ายเครื่องขายของเนะาะอย่างไรครับไปเบิ้งน้ำกั้นพู้แหละพี่น้องเอ้ยเอาเก็สไิปไปเลือกซื้อพักชิฮาวจปุูกพักยังไงี่ได้พักยังไงเนาะ เช่นไรครับไปเบิ่งนนากานทุกคนเลยจช่นไรครัไปเบิ่งนนากานว่าสิได้วักจังไหนทุกคนไปตอนนี้เราขึมาฮอตทางอันเป็นทางขึ้นตลาดเดี่ทุกคนทั้งเช่นไรครับไปเบ็นไปเปิดตลาดเสาเป็นอะไรเนาะเป็นทางเดินทาง ซื้อแกนพักก้อนพี่นอ้อยตัดลายขนาดเลยเออต้องบิวอ่ะ เสียขาหายเกินเนาะดูมาเห็นเปีนเน่ยนแบบนี้เรยอรอต่อมหาไม่ค่าคนสวย ายพักบุ้งมีมีทองอะไรเนี่ยอะไรวะเอาจะประกาศซ้อมมีเอาประกาศซ้อมน้ำ บุ่งลยกันใหนปักกาเราต่อไปจุดคนึ่ หลอกไปก่อนใช่มีอ,อายละไอกยดเานเาะคน นี่อยได้เนี่ยสิกวัวออก่นวีเท่อ,ไ,อไหนน,<ด>นี่นี่นี่ตัวนี้ด้บบ nh, วยค่ะเอาอันนึง

บานี้ก็มาเสือหวัวบัวบัวแดงเ,าเานาะหอมแดง,ดแดงจนงนี่ทุกคนบาน,นี้ก็มาฮอดเทแหละสิ่งที่เห้าได้นี่มีผักหอมแดงคือหัวหอมแดงทุกคนเลยเอาปลูกเขาซืือเอาเึินกิโลเนาะ หึงกิโลก็อยู่3ามสิบห้าพันจีบเว่าเป็นเงินบาทก็สิประมาณอยู่ห้าสิบบาทพี่น้องนี่ห้าสิบสิบบาทนะรับอันนี้สิเป็นในผักบุ้งในผักบุ้งแลวก็ เป็นผักกาดซอมเนาะเอาบ่พ่อเขาไปซื้ออีกพี่น้องเลยแต่ว่าซื้อมาสมิก่อนเดี๋ยวเขาปลูกมันสีเหลือเนาะัวนี้ก็จะเป็นหอมซีหอมซีถุงหนึ่งอะไรก็ได้นี่บะ้วย อา่อ้ก,กินน้องแ่บดีผมสุดสือมาปลาเมียนเวลาเหตุของอยู่ของกินเนาะนีนน่กคนเฮ้ยนี่สัม,มีนียลพี่น้อง cái vụ cho con đây ไปพวกรูปถูกาปดีเด้อพี่น้องาปดีแลละกัสวัสดี FC เอฟซีพุอธสุขสุขคนมามา้เงมาผูกพักทำงาน,น เป็นพักกาดนะอยชวนพักบัวบัวหอมแดงห้าสิบปุ๊บที่หลังพี่น้องปลูกิบปุ๊บนเนาะเอาละพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้คราก็พีได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปลอดตายเด้อพี่น้องพ่อกันคลิปหนาพเพลสําหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะบัวชวนเท่ากอดชามนี้แหละพี่น้องเลยนี่